ถอยหลังหน่อยถอยหลังถอยหลัง ลองยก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  เอาลงมา
มันตีม้าพอดีเลย
ลงไหนลงไหน
ขึ้นอีกเหรอ
โอ้ยตาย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 
ไข่
สูงเท่าไหร่สูง2 เมตร 60
2 เมตร 60
วัดจากพื้นดินถึงพื้นเหยียบข้างบน
ดี ยกขึ้นสูงสุด
ถึงงา
เดี๋ยวยกสูงสุด
เอางาออกไปเลยเดี๋ยว
ขึ้นเลย
เอาแผ่นพาเลทออกไป ใช้แบตเตอรี่ไฟ12 โวลต์ลูกเดียวใช่ไหม
ลูกเดียวลูก ร้อย ลูกใหญ่สุดอ่ะ
ขึ้นไปขึ้นไป งายาว 95 เซนเหรอ
ยาว95 เซนห่างได้65
ห่างได้65 เซน
ยกสูง160
260
260
260 เซน เอาลงมา เอาลง นี่ลง เปิดฝาครอบดูแบตเตอรี่หน่อยมันยกขึ้นได้ไหม ดูระบบภายใน ระบบภายในก็ยังสวยๆ
เครื่องใหม่เครื่องใหม่ ปั๊มแรง
อันนี้ไฟแบตเตอรี่หมดลูกค้าต้องไปชาร์จเอา
แบตเตอรี่ยังดี
อันนี้สายชาร์จ เสียบเข้านี่
เสียบปลั๊กชาร์จได้
เสียบปลั๊กชาร์จได้เลยมันมีหม้อแปลงในตัวนี่ ใช่ไหม ใช้ไฟ110 โวลต์
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาง่าย คล่องตัว
ลองเดินหน้าถอยหลังเอาวางฝาครอบไว้นั่นแหละ ถอยหลังไป ถอยหลังไป เดินหน้ามา ใช้มอเตอร์เดิน ถอยหลังไป พอยก ระบบใช้งานได้หมดครับ สภาพเดิมๆสวยๆเลย ใช้แบตเตอรี่ลูกเดียว ใช้งานง่าย น้ำหนักยกได้กี่ร้อยโล
น้ำหนัก
เนี่ยที่เพจเนี่ย นี่ เพจอยู่นี่400 โล 400 โล
ระบบดีมาก สวยมาก ใช้ง่าย
อยู่ที่ ความสูงได้ เอาฝาครอบมาใส่เลย